เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวอุรวีศรีรอง ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ บรรจุเมื่อวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2561 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ประวัติในด้านการศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาจบจากโรงเรียนกำแพง ระดับปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระหน้าที่เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด โดยการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 12 ชั่วโมง สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 6 ชั่วโมง สอนในกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3 ชั่วโมง งานที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่พิเศษ 1. เป็นเจ้าหน้าที่จำหน่ายสินค้าสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันศุกร์ ควบคุมการดูแลความเรียบร้อย ความปลอดภัยของโรงเรียนและอื่นๆ เจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียนและงานอื่นๆ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ควบคุมดูแลทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบทุกๆเช้า และอบรมดูแลนักเรียนในคาบโฮมรูม ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร โดยการวิเคราะห์หลักสูตรและจัดทำหน่วยการเรียนรู้ จากมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด นำไปสู่จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตรและบริบทของสถานศึกษา 1.3 การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้จะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ และทำงานร่วมกัน ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบที่สร้างขึ้น โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน
คูณพหุนามเราจะใช้ความรู้พื้นฐานของการคูณจำนวนเต็มเข้ามาช่วย โดยหลักๆเราจะต้องมีความรู้เรื่องการขั้นสมบัติการสลับที่ สมบัติการแจกแจง สมบัติการเปลี่ยนหมู่และสมบัติการ คูณด้วย1และ0นะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการคูณเอกนามกับเอกนาม 2คูณด้วย 3x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียน อันนี้เราเรียกว่าเป็นเอกนามไหมเป็นมีหนึ่งพจน์ใช่ไหมอันนี้ก็มีเอกนามหนึ่งพจน์เหมือนกันนะการคูณ เอกนามด้วยเอกนามตัวนี้เราก็จะเอาอะไรค่าสัมประสิทธิ์คูณกับค่าสัมประสิทธิ์หรือใช้การแจกแจงเข้าไป2คูณ3จากนั้นก็ตัวแปร x ถูกไหม มีค่าเท่ากับ2 3เป็น6และตามด้วยตัวแปร x นี่เราเรียกว่าการคูณเอกนามกับเอกนาม ง่ายไหม ง่าย ดูตัวอย่างถัดไปอย่างตัวอย่างเช่น 2x ยกกำลัง2คูณด้วย 7x มีค่าเท่ากับ ก่อนอื่นนักเรียนทำไง เอาตัวแปร รวมกับตัวแปรค่าคงตัวรวมกับค่าคงตัวเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่2คูณด้วย7แล้วก็ตัวแปรคือ x ยกกำลัง2คูณด้วย x ได้ไหม2เลยค่ะ x ยกกำลัง2มีตัวแปรไม่ใช่ x ยกกำลัง2มีค่าสัมประสิทธิ์คือ2คือตรงนี้ ต่อไป x ของเรามีค่าสัมประสิทธิ์คือ7สังเกตได้ว่าครูจะเอาค่าสัมประสิทธิ์คูณด้วยค่าสัมประสิทธิ์จากนั้นครูก็1ตัวแปร ต่อไปตัวแปรใช่ไหมตัวแปรตัวนี้ x ยกกำลัง2งงไหม คูณด้วย x งงหรือไม่ไม่งง เอาค่าคงตัวคูณกัน2คูณ4มีค่าเท่ากับ2คูณ7มีค่าเท่ากับ14จากนั้นเราใช้สมบัติของเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขที่กำลังมันมาบวกกลายมาเป็น x ยกกำลัง3เป็นเรียบร้อย ถูกไหมลูก ไปเลย ไปเลยแค่เขียนเท่านั้น เดี๋ยวเพื่อนออกมาเฉลยแบบฝึกหัดให้ดู
1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้ โดยการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ และคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน และส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยการสร้างแบบวัดและประเมินผลตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ 6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ โดยมีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน 7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยมีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ 8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โดยมีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม ความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา การใช้ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับรายบุคคล และการประสานความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน 2. ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวข้องกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน 3. ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา โดยการร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อมีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสาร รวมไปถึงการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในด้านเนื้อหา และวิธีการสอน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของช่วงชั้นมัธยมศึกษา เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 นำเอาความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ คือการนำเอาความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพในการใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน รวมไปถึงการพัฒนานวัตกรรมจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะเรื่องพหุนามของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สำหรับสภาพปัญหาของผู้เรียนและการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนยังขาดทักษะในการคิดคำนวณและหาผลลัพธ์เรื่องพหุนาม หรือบางคนทำได้แต่ทำได้ช้ามาก บางคนทำได้เร็วแต่คำตอบไม่ถูกต้อง เป็นเหตุผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของผู้เรียนไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นครูผู้สอนจึงได้จัดทำกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้แบบเสริมทักษะเรื่องพหุนาม เพื่อต้องการทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น วิธีดำเนินการ 1. ขั้นกลางวางแผน วิเคราะห์สภาพปัญหาการเรียนการสอน วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรเกี่ยวข้องกับหลักสูตรคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของเนื้อหาเรื่องพหุนาม เพื่อกำหนดเนื้อหาที่จะใช้สอน ศึกษาค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้อง สร้างแบบเสริมทักษะ 2. ขั้นปฏิบัติการ 1. ใช้กระบวนการ PLC เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา เพื่อพัฒนาสื่อและนวัตกรรมให้มีประสิทธิภาพ 2. ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลายอย่างเช่น การเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ออนไซต์ ออนแฮนด์ เป็นต้น 3. จัดทำสื่อการเรียนรู้พหุนามตามที่ได้ออกแบบไว้ 4. นำสื่อไปทดลองใช้และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาสื่อให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย และให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 3. ขั้นสะท้อนผลการปฏิบัติจริง นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และศึกษาสิ่งที่ต้องมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อนำมาปรับปรุงการเรียนการสอนในครั้งต่อไป ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 1. เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดสุกรีย์บุญญาราม 70%ที่เรียนในวิชาคณิตศาสตร์ มีผลการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเรื่องพหุนาม มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น 2. ในเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดสุกรีย์บุญญาราม มีการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดคำนวณเรื่องพหุนาม ตรงตามสมรรถนะของผู้เรียน ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2560 จบการนำเสนอ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน